คุณคิดว่าการทำ command ในเวลาจำกัดจะเป็นยังไง 10 วิ 1 นาที 10 นาที
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้ผมอยู่กันในเกม Minecraft BE เวอร์ชัน1.18 นะครับ command 10 วินาที 1 นาที แล้วก็ 10 นาทีนะครับผมโอเคผมก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดติดตามผมด้วยเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจผมแล้วก็จะได้ให้คลิปใหม่ๆด้วยนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปแนวนี้ถามว่าทำทำไมก็อยากทำอ่ะเออทำไมอ่ะ <laughs> โอเคผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าผมโอเคผมโดยขั้นตอนการทำเนี่ยผมก็ขอเสก command block ขึ้นมาก่อนนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยวางเนี่ยน่าจะไม่ทันภายใน10 วินะโอเคมาผมจะเริ่มนับเวลาตั้งแต่ผมวางแบบนี้เลยนะครับผมโอเคมาเราจะเริ่มต้นใน3 2 1ไปครับผม Q S E ใช้เท่ากับsnowball ทันไหมวะ summon ปึ๊บปึ๊บเออโอเคผมมาเราก็จะมาลองดูกันว่าใช้งานได้หรือเปล่า ก็ได้นะโอเคผมเราไปดูกันที่ command ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าผมจะทำอะไรเนาะโอเคผมสำหรับ command นี้ผมก็จะเป็นในส่วนของ command 1 นาทีผมเอาโอเคมาเราจะเริ่มทำอีก3 2 1โอเคปุ๊บวางไปผมจากนั้นผมก็ใช้เป็น enchant at a unbreaking แบบนี้นะครับผมเอาไป repeat เอาไว้ทีแล้วก็เช็คความถูกต้องโอเคจากนั้นก็เป็นเชียนคอน้อยทีครับผมแล้วก็ execute at a at a ดีเฮ้ย15แล้วก็คูณปึ๊บลบ2ปึ๊บลบ2ปึ๊บ5ปึ๊บ2ปึ๊บ2ปึ๊บลบแล้วก็15แบบนี้แล้วก็เราใช้เป็น dirt นะครับแบบนี้โอเคเสร็จแล้วนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า3 2 1ไปก็ได้ประมาณนี้เลยฟึบฟึบ <laughs> ก็เป็นคำว่าง่ายๆเนาะ1 นาทีครับผมก็ตอนแรกคิดว่าจะทำไม่ทันด้วยซ้ำนะครับผมตอนแรกนะโอเคก็ประมาณนี้เลยผมโอเคผมไปต่อกันในส่วนของ command ต่อไปกันเลยครับผมเป็น command 10 นาทีผมมาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเอาโอเคผมสำหรับ command นี้ผมก็จะเป็นในส่วนของทำ command 10 นาทีผมโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าผมมาเริ่มต้นทำอีก3 2 1โอเคเริ่มผมจากนั้นผมก็ใช้เป็น execute at a ครับผมผมจะทำเป็นในส่วนของ command รับเวลาก่อนนะครับผมพอใช้เป็น title round s s action bar เห็นถูกไหมเนี่ย m 0อันนี้ก็จะเป็น s 0นะครับผมโอเคผมต่อมาผมก็จะเป็นในส่วนของตัวนับเวลาผมแล้วก็ใช้เป็นในส่วนของ scoreboard player at a s 1แบบนี้ผมแบบเป็น repeat เอาไว้ที่ delay 15นะครับผมโอเคจากนั้นก็ใช้เป็นในส่วนของเฮ้ยตรงนี้ต้องใส่แบบเผื่อมันเกินแล้วใช้เป็น score เท่ากับ s เท่ากับต้องเป็นเท่าไหร่0จุดจุด 0.159ให้มันเอ้ยไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะจริงโอเคประมาณนี้แหละก็ใช้เป็นในส่วนของ scoreboard player remove at a score เท่ากับ s เท่ากับ 60 จุดๆแบบนี้นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอรอดูก่อน ถ้ามันถึง 60 มันควรจะหายไปนะครับผม ปึ๊บ ไม่หาย อ๋อ ลืมใส่ s ขอใช้เป็นเซตเลยดีกว่า ถ้าเป็น remove มันบางทีมันลบนะครับผม เซต0ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ผม ทีนี้มันก็เหลือตัวลบนะครับผม ตัวลบในส่วนของ สกอร์ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของ m เมื่อ m เท่ากับ 60 แล้วเนี่ย เราก็จะให้มันลบตัวของมันเองนะครับผมออกไปเลยนะครับผม อ่ะ ผมก็จะใช้เป็นเซตแล้วกันนะ ถ้าเกิดใช้เป็น remove บางทีอาจจะบั๊ก set m 0 แบบนี้ โอเค ปรับเป็นเชียนเอาไว้ที่ไม่เรียบร้อย โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็ ผมก็เหลือในส่วนของง่ายๆ เหลือแค่ชั่วโมงผมก็ใช้เป็น scoreboard player set at a score เท่ากับ s เท่ากับ 24 จุดๆแบบนี้นะครับผมเมื่อเขา24 ชั่วโมงก็จะให้มันรีปึ๊บไปเลยนั่นเองครับผมแล้วก็ใช้เป็นในส่วนของ s 0แบบนี้นะครับ ปรับเป็น cyan always active โอเคผมเสร็จแล้วนะผมโอเค ก็รวมทั้งสิ้นครับผมผมทำไปทั้งหมด 3 อย่างผมก็ตอนแรกผมก็เป็นการเสก TNT โง่ๆมาลูกหนึ่งครับผมเพราะมัน10 วิอ่ะมันทำอะไรไม่ได้ไง อันนี้ผมปิด command ไว้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไว้ แบบนี้ผมแจกนะผมเหมือนเดิมเนาะก็อยากได้ก็โหลดเอานะครับผมแจกไว้2ช่องทาง ใครสะดวกตรงไหนก็โหลดตรงนั้นนะครับผม โอเค อันนี้คือ10 วินะส่วนตอนนี้คือในส่วนของ1 นาทีนะครับผมก็ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วมากแล้วแหละ ต่อมาผมก็อันนี้10 นาทีผมก็ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันมาแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับผมก็จะได้1,000 sub ไวๆนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะ900แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับต่อให้ผมจะหยุดมาทำคลิปไปประมาณ 2-3 เดือนก็เถอะโอเคผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากผมที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ